ในช่วงนี้เรื่องหนึ่งที่เป็นกระแสอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องของ Facebook Live หรือว่าการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook นะคะ ที่ให้เราสามารถถ่ายทอดตัวเอง หรือว่าจัดรายการสดๆ ให้เพื่อนๆได้ชม หรือว่าคนทั่วโลกได้ชมผ่านทาง Facebook ค่ะ หลายคนได้เห็นเพื่อนๆลองไลฟ์กันแล้ว ก็อยากจะลองดูบ้างว่าเขาทำยังไง หรือบางคนที่ลองดูแล้ว แต่ก็อยากจะทำให้ดูดีขึ้นอีก น่าติดตามขึ้นอีกแบบมืออาชีพ จะทำอย่างไร ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดไปค่ะ
เข้าไปที่หน้าโพสต์เหมือนเวลาที่เราโพสต์สถานะตามปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตรงใต้ช่องเขียนข้อความจะมีไอคอนใหม่ หน้าตาเหมือนคนมีออร่ากลมๆนี่แหละค่ะ ก็คือไอคอนสำหรับการถ่ายทอดสดนั่นเอง พอกดปุ่มนี้ไปปุ๊บ ก็ตั้งชื่อการถ่ายทอดสดครั้งนี้เลยค่ะ แล้วก็มาเลือกรูปแบบความเป็นส่วนตัว ว่าจะเผยแพร่ให้ใครเห็นได้บ้าง จะเป็น Public หรือสาธารณะ คือใครๆก็เห็นได้ หรือว่าเพื่อนทั้งหมด หรือเฉพาะกลุ่มที่เรากำหนดขึ้นมาเอง หรือว่าเฉพาะตัวเราเท่านั้นก็ได้ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็แตะที่ Go Live นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง เริ่มถ่ายทอดสดแล้วค่ะ คราวนี้จะถ่ายทอดสดอะไรก็ตามสไตล์เลยค่ะ ทันทีที่เรามีการถ่ายทอดสด ระบบจะส่งการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆให้มาชมการถ่ายทอดสดของเราโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเขาเล่น Facebook อยู่หรือว่าเขาเห็นก็จะกดเข้ามาชมการถ่ายทอดสดของเราค่ะ และตอนที่เราถ่ายทอดสดอยู่ก็จะเห็นได้ด้วยนะคะ ว่ามีคนที่กำลังชมอยู่กี่คนตรงนี้ค่ะ และก็สามารถไลค์เพื่อนๆที่มาเม้นแสดงความเห็นระหว่างการถ่ายทอดสดได้ด้วย แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะแชทโต้ตอบไปได้นะคะ ถ้าอยากจะตอบก็คงต้องใช้วิธีพูดตอบไปสดๆเอาค่ะ แล้วถ้าเราไม่อยากจะให้เพื่อนคนไหนมาดูในขณะที่เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่ บล็อกเขาได้นะคะ ด้วยการแตะที่รูปโปรไฟล์ตรงข้างๆคอมเมนต์ของคนนั้นแล้วก็กดบล็อกค่ะ เอาล่ะ จบการถ่ายทอดสดแล้วก็แตะที่ finish คราวนี้ระบบก็จะถามต่อว่าที่ได้ถ่ายทอดสดไปหมาดๆนั้น ท่านต้องการจะบันทึกไว้ด้วยไหม ถ้าบันทึกไว้ ข้อดีก็คือคนที่มาดูเราสดๆไม่ทัน ก็สามารถมาตามดูที่บันทึกเอาไว้ได้บนไทม์ไลน์ของเราค่ะ เป็นการเพิ่มยอดคนดูได้อีกทางหนึ่งด้วย แต่ถ้าหากบันทึกไว้แล้ว วันหนึ่งไม่ต้องการจะเก็บไว้ ก็มาตามลบคลิปนั้นได้ทีหลัง ไม่ต้องกังวลค่ะ
อันนี้ก็เอาไว้ไลฟ์แบบพอขำๆนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้การถ่ายทอดสดของเรานั้นดูดีน่าติดตามยิ่งขึ้น ดูเป็นมืออาชีพขึ้น จะต้องทำยังไง อย่างแรก ขาตั้งกล้องค่ะ
ขาตั้งก็เอาไว้หนีบมือถือแบบนี้ ถ้าพกติดตัวไว้จะไลฟ์ที่ไหนก็ได้ภาพไม่สั่นแล้วก็ได้ไกลกว่าระยะมือที่เราถือนะคะ ต่อมาก็เรื่องเสียงค่ะ ถ้าเราใช้ไมค์ของตัวโทรศัพท์มือถือรับเสียง เสียงก็จะไม่ได้คุณภาพนัก ก็เพิ่มเติมด้วยเอาไมค์มาเสียบค่ะ จะเป็นไมค์แบบมีสายแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราพูดคนเดียว หรือถ้าพูดกันหลายๆคนจะใช้ไมค์แบบ Shotgun Directional ก็ได้ค่ะ ต่อมาก็เรื่องภาพค่ะ ปัญหาของ Facebook Live ก็คือ ระบบจะบีบเฟรมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพื่อให้เราได้เห็นข้อความคอมเมนต์ไปด้วย แต่แหมภาพมันแคบเหลือเกินค่ะ ยิ่งถ้านั่งกันหลายๆคนยิ่งต้องเถิบมือถือไปไกลมากๆเพื่อเก็บภาพให้หมด ก็แก้ปัญหาโดยนี่เลยค่ะ ใช้เลนส์วายหรือว่าเลนส์มุมกว้างมาเสียบทับเข้าไปที่เลนส์กล้องบนมือถือ ภาพก็จะได้มุมที่กว้างขึ้น เก็บรายละเอียดได้มากขึ้นค่ะ และสุดท้ายก็ควรจะมีเน็ตแรงๆด้วยนะคะ เพื่อให้ได้ภาพคมชัดและไม่กระตุกค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ถ่ายทอดสดหรือจัดรายการสดๆให้คนทั่วโลกได้รับชมผ่านทาง Facebook แบบมีคุณภาพระดับมืออาชีพได้แล้วค่ะ